ปีกแห่งอิสรภาพเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยสำรวจหนึ่งในสามหน่วยทหารของโลกในกำแพงที่ทำหน้าที่สำรวจพื้นที่นอกกำแพงต่อสู้กับเหล่าไททันกินคนและหาหนทางใหม่ๆในการออกไปสู่โลกภายนอกแต่แล้ววันหนึ่ง เออร์วินหัวหน้าของหน่วยสำรวจกลับตั้งคำถามกับเอเลนว่าคิดว่าศัตรูที่แท้จริงของพวกเราคือใครแน่นอนมันก็คือไอ้ไททันยักษ์กินคนนั่นไง เอเลนที่แปลงร่างเป็นไททันได้เริ่มจะทำให้เส้นแบ่งระหว่างมนุษย์และไททันจางลงในการเดินทางตลอดสามซีซั่นแรกของเอเรนเราจะเห็นถึงปมต่างๆที่มีมากขึ้นไม่ว่าจะพยายามแก้โจทย์ขนาดไหนแต่สิ่งที่ได้รับกลับมากลับมาเป็นโจทย์ใหม่ที่กดทับไปยังความรู้สึกของเอเลนเอเรน ชี้ไปยังอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรถ้าฆ่าศัตรูอีกฝั่งหนึ่งของทะเลทุกคนพวกเรา จะเป็นอิสระกันจริงๆใช่ไหม ด้วยพลังไททันต่างๆที่เขาได้รับมาและความทรงจำที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นผ่านพลังของไททันจู่โจมและพลังของไททันบรรพบุรุษความใฝ่ฝันของมนุษยชาติที่จะมีอิสระนอกกำแพงการจัดการไททันให้สิ้นซาก สิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นและใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของเขามาตลอดมันพังลงตรงนี้เพราะแท้ที่จริงแล้วศัตรูของมนุษยชาติไม่ใช่ไททัน แต่เป็นมนุษย์ ที่ปกปิดประวัติศาสตร์ที่แท้จริงไว้ มนุษย์ที่กดขี่และปลูกฝังความเกลียดชัง มนุษย์ที่กระชากปีกแห่งอิสรภาพไป มนุษย์ที่ทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่เหนือคนอื่น และนี่ก็จะเป็นเหตุในผลของการตัดสินใจของเอเรนในช่วงต่อไปหลังจากนี้ เพราะศัตรูของมนุษยชาติที่แท้จริง ไม่ใช่ไททัน แต่เป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยแหละครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมก็อยากจะถามท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับว่าคุณว่าเอเรนหน้าเหมือนพีเสดิร์ดไหมครับ
เขาบอกหน้าตาผมละม้ายคล้ายเอเรน แต่แท้ที่จริงเขาอยากให้ผมสู้เหมือนเอเรน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับ Mission to Pluto เมื่อความสนุกและมีสาระโคจรมาเจอกันที่สุดขอบกาแล็กซี่